ครับสวัสดีครับเจอกันอีกครั้งกับคุยหลังอ่านนะครับคลิปนี้เป็นเรื่องที่อยากพูดคุยกันหลังอ่านเล่มเก้าจบนะครับแน่นอนว่าจะคุยกันแล้วเนี่ยคงยากที่จะไม่พูดถึงเนื้อหาภายในเล่มมาถึงตรงนี้ผมขอเตือนไว้ก่อนว่าถ้ายังไม่ได้อ่านทุกคนจะได้เจอสปอยแน่ๆใครไม่อยากโดนสปอยก็แนะนำให้หลีกเลี่ยงนะครับ ก่อนอื่นเลยต้องกราบขออภัยในความผิดพลาดของข้อมูลในคลิปที่แล้วนิดหนึ่งนะครับในหัวข้อคู่ตรงข้ามของจุงฮยอกกับดกจาที่ผมคาดเดาไปว่าจะตั้งเนบิวล่านั้นก็ต้องเป็นกลุ่มดาวทั้งคู่จุงฮยอกเขาเป็นกลุ่มดาวไม่ได้ครับเพราะเขามีผู้สนับสนุนอยู่แล้วแล้วทิศทางของเนบิวล่าคิมดกจาคอมพานีจะไปต่อหรือไม่อย่างไรนั้นอันนี้ทำได้แค่คอยติดตามกันเหมือนเดิมครับจนกว่าจะมีข้อมูลออกมาเพิ่มขึ้นนะขอบคุณคุณลิตเติ้ลดราก้อนที่ท้วงผมมาตรงนี้ด้วยขออภัยในความประมาทและขาดความรอบคอบของผมอีกครั้งครับขอบคุณครับ เล่มเก้าเป็นการเปิด part ใหม่ด้วยการตะเกียกตะกายเพื่อกลับเข้าสู่ scenario หลักของพยอดนักอ่านโดยการเล่าเรื่องผ่านเขตแดนใหม่ๆที่ก่อนหน้านี้แค่เกริ่นไว้เฉยๆครับเล่มนี้จะพาไปยังเขตแดนเหล่านั้นกันซึ่งก็คือพื้นที่นอก scenario และโลกปีศาจครับ top view และ recap สั้นๆทวนกันหน่อยนะครับโดมโซเปิดออกอวตารทุกคนโดนบังคับให้ออกนอกโดมดกจาอยู่ในพื้นที่นอก scenario ซึ่งก็คือโดมนะฮะดกจาเดินทางจากควังฮาวามุนไปสถานีใต้ดินแรกสุดที่เกิด scenario เพื่อเก็บของฝากที่ฝากไว้กับบียองคืนหลังจากนั้นก็เจรจากับปีศาจเส้นขอบฟ้าซึ่งก็คือฮกภูลีและโดนส่งออกมาที่ลานขยะของโลกปีศาจที่เจ็ดสิบสามครับประกอบร่างอวตารใหม่จากตรงนี้และเข้าเมืองไปร้านนาฬิกาเจอไอเลนจางฮายองมาร์คและฮันมยองโอครับประกาศตัวเป็นนักปฏิวัติเพื่อหาทางเข้าสู่ scenario หลักและกำลังดำเนินเกมนักปฏิวัติอยู่ครับที่เกาหลีทุกคนในกลุ่มก็กำลังท้าทายกับ scenario ที่กำลังดำเนินไปเรื่อยๆโดยไม่มีทั้งดกจาและจุงฮยอกนะครับไข่ของชินยูซึงก็ได้ฟักตัวออกมาพร้อมกับความน่ารักและชื่อเพราะๆอย่างบียูครับจบเล่มไปที่จุงฮยอกกับตุ๊กตาของอูริเอลเข้ามาในโลกปีศาจที่เจ็ดสิบสามครับผ่าน scenario ส่วนบุคคลของจุงฮยอกที่ซ้อนทับกันกับโลกปีศาจนี้อย่างพอดิบพอดีครับ เอาเรื่องแรกก่อนเลยครับพื้นที่นอก scenario ครับไอ้ผมก็คาดหวังแหละว่าจะต้องเป็นอะไรที่เหนือความคาดหมายแน่ๆแล้วก็ใช่จริงๆด้วยครับมันเหนือความคาดหมายจริงๆด้วยใครมันจะไปคิดว่าพื้นที่นอก scenario ก็คือโดมโซเก่าที่ไล่อวตารออกไปหมดแล้วโอ้โหผมนี่ร้องอหอเลยครับใช่ครับอหอที่ไม่ได้แปลว่าโอ้โหเลยครับแต่แต่แต่มันก็มีคำอธิบายอยู่นะว่าผู้ที่โดนเนรเทศออกนอก scenario นั้นจะโดนส่งไปพื้นที่นอก scenario ที่ใกล้ที่สุดนี่ไงใกล้สุดแล้วไปที่อื่นก็ไม่ได้ของคืนสิอุ้ย <laughs> จะว่าเล่นง่ายก็เล่นง่ายนะครับแต่พอมานึกๆดูอีกทีถ้าไม่ใช่ที่นี่ก็จะส่งบทต่อไปลำบากเพราะต้องมาเอาของที่ฝากไว้กับเบียร์ยองคืนด้วยไม่ว่าจะเป็นดาบชุดเงินและที่สำคัญไข่ที่มีชินยูซึงรอบที่สี่สิบเอ็ดครับร่างที่เป็นกลุ่มดาวก็ตัวเปล่านี่เนาะร่างอวตารก็ไม่มีแล้วไหนจะต้องล่อนเล่ไปในโลกปีศาจคนเดียวอีกก็ต้องมีของติดไม้ติดมือกันสักหน่อยนะฮะเดี๋ยวไปโลกปีศาจเขาไม่รู้อีกนะว่าผมเน่ะ รวยมาก ปีศาจเส้นขอบฟ้าซึ่งก็คือฮกภูลีตะแก่แก้มโยครับไม่มีบรรยายนะว่าพวกปีศาจเส้นขอบฟ้าพวกนี้เข้ามาที่พื้นที่นอก scenario ได้อย่างไรและมาทำไมถ้าจะให้ผมเดาการที่เข้ามาได้อย่างไรเนี่ยอันนี้ไม่ยากเพราะว่าเปิดวาร์ปส่งพระเอกไปโลกปีศาจได้จะเปิดวาร์ปเข้ามาได้ก็ไม่แปลกและระดับพลังของพวกนี้ก็ผมว่าค่อนข้างสูงเอาเรื่องจะไม่สูงได้ไงตอนส่งพระเอกไปโลกปีศาจตะแก่ฮกภูลีใช้ความเป็นไปได้ปิดตา Star Stream ได้ด้วยตรงนี้ถ้าจะมองว่าเป็นความสามารถพิเศษของปีศาจเส้นขอบฟ้าก็ได้หรือจะมองว่าติดสินบนก็ได้เลยมั้งครับและคำถามที่ว่าพวกปีศาจเส้นขอบฟ้าพวกนี้เข้ามาพื้นที่นอก scenario ทำไมถ้าจะให้ผมเดาอีกรอบตาแก่พวกนี้ก็อาจจะมาเก็บชิ้นส่วนเรื่องเล่าจากอวตารที่ตายไปแล้วก่อนที่แผนกทำความสะอาดจะเจอเพราะถ้าพวกนั้นเจอก็จะเอาไปทิ้งถ้าตาแก่ชิงเจอของดีก่อนก็เอาไปได้ก่อนประมาณนั้นมั้งครับอ๋อแล้วก็อาจจะมาซื้อขายของเถื่อนกับพวกโทเกบีที่สามารถอัดเทปตัวก๊อปปี้ไปขายต่อในโลกปีศาจก็ได้ครับเพราะเรื่องราวของดกจาใน scenario ที่สิบก็หลุดไปฉายที่โลกปีศาจเหมือนกันครับวิญญาณชินยูซึ่งในรอบที่สี่สิบเอ็ดก็อาจจะเป็นหนึ่งในสิ่งที่ฮกภูรีกับโทเกบีแลกเปลี่ยนซื้อขายกันก็ได้ครับถ้าเป็นไปตามนี้จริงชิ้นส่วนของทฤษฎีฟิล์มที่ถูกตัดขาดที่ผมรออยู่ก็จะเกือบครบพอดีขาดแค่กลุ่มดาวไหนเท่านั้นที่ฆ่าและเอาตัวเธอออกนอก scenario จนไปเจอกับปีศาจเส้นขอบฟ้าหรืออาจจะมีคำอธิบายอื่นจากปากของ บี ยู เพิ่มขึ้นมาอีกก็ได้ครับ ชื่อของปีศาจเส้นขอบฟ้านี่ออกมาตั้งแต่เล่มห้าฮะตอนสู้กับภัยพิบัติแห่งอุทกภัยและเล่มแปดตอนยืมพลังของนักดาบช็อกสู้กับอุตรเทพผู้กลืนกินความฝันที่โดนกำแพงดูดหายไปนั่นแหละครับความคาดหวังของผมคิดว่ามันต้องน่ากลัวแน่ๆบิวมาขนาดนั้นแต่พอดกจามาเจอกันตัวเป็นๆความรู้สึกตอนอ่านกับไอ้ที่บิวมาทำไมมันไม่ไปด้วยกันเลยยังไงไม่รู้ครับคนอื่นเป็นไหมผมไม่รู้นะส่วนตัวผมคิดว่าอ่านแล้วเนี่ยไม่รู้สึกถึงความเก่งของมันเลยครับ ผมว่าพระเอกร่าง full version มาปะทะกับตาแก่เนี่ยผมให้ไม่เกินสองเพลงดาบตาแก่ลงไปนอนจมกองเยี่ยวตัวเองแน่นอนครับหรือฮกภูลีพวกนี้จะมีอะไรซ่อนไว้อีกที่ยังไม่เปิดเผยออกมาก็ต้องรอตามกันเหมือนเดิมนะครับโอเคพระเอกต้องง้อมันเพราะการต้องให้ตาแก่เปิดวาร์ปไปที่ที่มี scenario และหาร่างอวตารแต่ข้อแลกเปลี่ยนที่ทำกันเนี่ยทำไมมันดูแห้งๆไงไม่รู้นะแต่ก็นะปูมาแล้วนี่ว่าตาแก่พวกนี้ไม่ถูกกับโทเกบีก็เลยถูกใจเรื่องเล่าตอนพระเอกอัดโทเกบีเละเป็นขี้และเอาเรื่องนั้นไปแต่เรื่องแบบนั้นเนี่ยนะกูถามจริง <laughs> คงจะเท่บาดใจฮกภูลีสาวๆเขาแล้วมั้งแบบว่าเฮ้ยการโชว์แก้มย้อยๆเรืองแสงใส่พวกเดียวกันเองอะไรเงี้ยแบบเป็นไงน้องสาวเรื่องเล่าของฉันมันเจ๋งใช่ไหมล่ะถ้าเธอสนใจไปดูกันที่บ้านฉันไหม Wi-Fi อาหารเช้าฟรีนะ ก็นั่นแหละครับปีศาจเส้นขอบฟ้าผู้ที่สามารถส่งคนข้ามเส้นโลกได้โดยการทำข้อตกลงกับพวกมันครับผมดกจามี passive income ตามสมัยนิยมซะด้วยครับดอกผลของเรื่องเล่าที่ได้ปลูกไว้งอกงามดีทีเดียวเชียวไม่ต้องจบภารกิจก็ได้เหรียญเข้ากระเป๋าแบบชิวๆให้อารมณ์เหมือนว่าใครพูดถึงเราตามเรื่องเล่าที่มีมากเท่าไรชื่อเสียงการรำลึกถึงหรือการบอกกล่าวต่อๆให้รับรู้จะถูกแปลงเป็นเหรียญให้เจ้าของเรื่องเล่าอีกทียิ่งชื่อชั้นและเรื่องเล่าของเราเป็นที่รับรู้ของผู้คนมากเท่าไรเราก็จะได้รับ passive income มากขึ้นเท่านั้นอย่างนี้ก็พอจะเดาได้แล้วว่าพวกเนบิล่าดังๆอย่างเอเดนโอลิมปัสเวดาปาปิลุสพวกนี้ร่ำรวยมากแค่ไหนหรือเพราะ พระเอกต้องสู้กับพวกที่พูดมาตะกี้หรือเปล่าอันนี้ผมเดานะดกจาอาจจะต้องตะเวนไปตามดาวต่างๆเพื่อสร้างเรื่องเล่าให้กับตัวเองคือพวกเองมีฐานแฟนคลับอยู่ในโลกอย่างเดียวเนี่ยนี่นี่กูไปสร้างด้อมตัวเองที่ดาวอื่นด้วยแล้วส่งนี้ท่าทางจะได้เป็นราชาปีศาจที่ดาวดวงนี้ด้วยแน่ๆเลยปกครองดีๆชื่อเสียงเรื่องเล่ากระชอนเหรียญกระจุยกระจายถ้าเป็นไปตาม logic ที่ผมเดาไม่ต้องไปเยอะฮะไปกู้ต่างโลกสักสองสามที่เอาที่ความหนาแน่นของประชากรพอๆกับโลกแค่นั้นฐานแฟนคลับและเรื่องเล่าก็คงมากพอที่จะปะทะกับกลุ่มดาวคู่อริได้แล้วพอคิดแบบนี้คิดไปได้อีกว่าสเกลของเรื่องนี้มันกว้างแบบกว้างมากนะจะไม่จะไม่กว้างเลยพี่แกเล่นยกมาทั้งจักรวาลเท่านั้นไม่พอนะยังมีก๊อปปี้ที่ทิ้งแยกไว้กับการย้อนกลับรอบที่หนึ่งรอบที่สองของจงฮยอกด้วยนะครับเป็นไงทุกคน <laughs> เป็นตุเป็นตะเลยใช่ไหมครับ <laughs> พูดไปเรื่อยเราอะความสำคัญของเรื่องเล่าและเรื่องราวถูกเปิดเผยมาแล้วตอนพระเอกเดินอยู่อย่างโดดเดี่ยวในพื้นที่นอก scenario และชายขอบของ scenario นะฮะหากขาดเรื่องเล่าและกำแพงพระเอกก็จะดับศูนย์ตรงนี้ทันทีร่างอวตารจึงจำเป็นมากในการดำรงอยู่ของเรื่องเล่านะฮะเรื่องเล่านำมาซึ่งพลังซึ่งพลังก็ต้องมีแหล่งกักเก็บและภาชนะเก็บเรื่องเล่ากำลังพังทลายไอเลนแม็กฟิลหญิงสาววิศวกรเวทมนต์ผู้สามารถซ่อมแซมร่างอวตารได้โดยการใช้เรื่องราวมาซ่อมร่างอวตารอีกทีดกจาที่เก็บเอาชิ้นส่วนเรื่องราวมาประติดประต่อกันมั่วซั่วไปหมดเอาแขนจากเรื่องนี้สมองจากเรื่องนั้นหัวใจจากอีกซากหนึ่งประกอบเป็นร่างอวตารแบบลวกๆถึงจะอยู่ได้ด้วยคุณลักษณะใหม่ที่เพิ่งถอยออกมานะครับแต่ก็อยู่ได้แค่ชั่วคราวพลังที่ใช้ได้ก็ไม่เต็มประสิทธิภาพแถมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าร่างกายนี้จะพังทลายเมื่อไหร่ช่างซ่อมนาฬิกาสาวคนนี้จึงสำคัญกับดกจามากนะครับในเล่มนี้นอกจากจะคอยซ่อมแซมร่างกายหรือร่างอวตารของพระเอกตั้งแต่เปิดยันจบเล่มก็ยังไม่เสถียรอยู่แล้วน่าจะยังเป็นหนึ่งในอีก key man คนสำคัญนะเพราะสองปีศาจที่มารังควานตอนแรกชวนเธอไปหาดยุคของเซสวิตเพื่อที่จะให้เธอสร้างทหารยักษาใช่ใช่ไหมทหารยักษาพี่เบิ้มกันดั้มที่อยู่ในนรกของฮาเดสใช่ไหม คิวต่อไปครับผมจางฮายองตัวเอกที่สองที่ดูยังไง ยังไงยังไงก็ผู้หญิงชัดๆนะครับทำไมผมถึงกล้าฟันธงว่าเธอเป็นผู้หญิงเลยครับเพราะว่า
คิมดกจาเป็นไอ้โง่
ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> เพราะความรู้สึกล้วนๆเลยครับแต่ถ้าอธิบายให้เป็นรูปธรรมหน่อยก็อย่างเช่นคำแทนตัวเองที่ใช้คำว่าฉันไม่ใช่ผมเหมือนอีคิวยองและสำเนียงการพูดการจามันเป็นคำกลางๆไม่ออกไปทางผู้หญิงหรือผู้ชายอย่างตอนคุยกันหัวเราะคิกคักกับมังกรทมิฬบรรยากาศมันฟ้องเลยว่าใช่เลยใช่จางฮายองหล่อนเป็นผู้หญิงใช่ไหมเป็นผู้หญิงที่หน้าตาหล่อใช่ไหมแล้วไหนจะตอนที่ฮายองถามอีกว่าราชาปีศาจแห่งการช่วยรอดมีแฟนหรือยังแน่แอบมีใจให้พระเอกสุดขี้โกงของเราอีก <laughs> ตาถึงเหมือนกันนะเรา <laughs> แอบเขินไม่ดีดกจาเท่านั้นยังไม่พอครับยังจะบรรยายเรื่องแก้มยุ้ยขาวเนียนของฮายองอีกเกินไปเกินไปเกินไปแล้ว <laughs> นี่นี่มันนี่มันนิยายอะไร <laughs> ใครใครมันบรรยายผู้ชายแบบนี้กูถามจริง <laughs> และสุดท้ายก่อนที่เพชฌฆาตจะเข้ามาในอานะฮะจางฮายองพูดว่าไม่ว่าอย่างไรก็ประเมินแค่จากภายนอกสมกับเป็นโลกมนุษย์จริงๆเป็นไงทุกคนชัดไหมคือชัดจนไม่รู้จะชัดยังไงแล้วก็อย่างที่กำแพงที่สี่เขาพูดไปนั่นแหละครับ สารภาพตามตรงว่าตอนแรกผมคิดว่าไอ้ skill แชทเนี่ยมันดีขนาดนั้นเลยเหรอวะดกจาถึงได้อยากได้ไว้ในมือแต่พอมาลองคิดไปคิดมาเออเว้ยมันมันคงดีจริงแหละมั้งอ่ะดียังไงเดี๋ยวมามาคุยกันครับ ปกติแล้วการส่งข้อความจากกลุ่มดาวถึงอวตารจะมาในรูปแบบของข้อความทางอ้อมใช่ไหมครับไม่บอกกันตรงๆข้อความจะอยู่ในรูปแบบของอากัปกิริยาต่างๆเช่นถึงผมจ้องมองส่ายหน้ากระโดดไปมาหรือข้อความประเภทแสดงอารมณ์โกรธชอบตื่นเต้นดีใจผิดหวังเสียใจอะไรแบบนั้นถ้าบอกอะไรตรงๆก็ต้องจ่ายความเป็นไปได้จำนวนหนึ่งซึ่งก็คงมากอยู่ไม่งั้นคงจะมีข้อความทางตรงว่อนเต็มไปหมดแล้วตัวอย่างการส่งข้อความทางตรงคือตอนไดโอนิซุสมาคุยกับดกจาและยูซังอาตอนเมานั่นแหละครับแล้วถ้าอวตารอยากคุยกับกลุ่มดาวก็ตะโกนขึ้นฟ้าได้เลยแต่ถ้ากลุ่มดาวนั้นไม่ได้อยู่ในช่องล่ะทำได้แค่ฝากให้กลุ่มดาวที่รู้จักกันไปบอกให้อีกทีแล้วถ้าไม่มีคนรู้จักก็ฟาวครับติดต่อไม่ได้แล้วมันเกี่ยวกับ skill แชทของจางฮายองยังไงความสามารถสุดเจ๋งอย่างหนึ่งของกำแพงนิรนามเท่าที่ผมมองออกคือสามารถเข้าถึงห้องแชทโลกไม่ใช่สิต้องบอกว่าแชทจักรวาลหรือต้องบอกว่าแชทรวมของ Star Stream ดีจะเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่ครับด้วย skill นี้ทำให้จางฮายองสามารถส่งข้อความในห้องแชทรวมนั้นได้และถ้ารู้นิยามก็สามารถส่งข้อความส่วนตัวไปหาได้ด้วยทำให้การสื่อสารถึงกลุ่มดาวไม่ต้องง้อช่องของโทเกบีแต่อย่างใดครับอีกทั้งการที่อวตารตะโกนขึ้นฟ้าเนี่ยยังมีเรื่องความเป็นส่วนตัวอีกต่างหากคืออยากตะโกนหาใครตะโกนทีได้ยินกันสามบ้านแปดบ้านการติดต่อผ่าน skill ของกำแพงนิรนามนี้ก็ทำได้โดยตรงเหมือน direct message ครับและตัวกลุ่มดาวก็สามารถสื่อสารทางตรงมายังอวตารได้โดยไม่ต้องเสียความเป็นไปได้อีกต่างหากเท่านั้นยังไม่พอนะฮะทำได้กระทั่งแนบไฟล์ส่งหากันได้ด้วย skill นักต่อสู้ของมังกรทมิฬก็ส่งผ่านทางนี้เหมือนกันเป็นไงครับความสามารถนี้ทำลายการสื่อสารเดิมๆที่เคยมีมาในเรื่องทิ้งเรียบเลยขอแค่รู้นิยามแล้วก็สามารถ ดี เอ็ม ได้โดยตรงซึ่งผู้ที่มีสมุดโทรศัพท์อยู่ในมือก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับยอดนักอ่านของเรานั่นเองครับ จางฮายองเป็นตัวละครแบบ all around ครับคือเก่งทุกอย่างเกือบสุดทุกทางใช่แล้วครับเกือบสุดให้อารมณ์เหมือนตัวทีเด็ดที่แทนได้ทุกตำแหน่งถ้าเป็นบาสก็จะประมาณ dunk ได้ยิงระยะกลางดีสามแต้มก็มีจ่ายสวยๆก็เป็นเลี้ยงบอลได้มีความเร็วและสูงใหญ่พอที่จะไปยืนปะทะวงในได้ฮะอะไรนะครับถ้าถ้าจะทำขนาดนั้นมึงเล่นคนเดียวไปครับเฮ้ยดีจริงผมพูดจริงมันมีคนแบบนั้นอยู่จริงๆนะฮะสุดท้ายแล้วในเกมนักปฏิวัติจางฮายองก็ได้รับ position เป็นนักสู้ที่สืบทอด skill จากมังกรทมิฬเป็น position ที่เบาแรงพระเอกที่ร่อแร่ไม่สมประกอบอย่างตอนนี้ได้เป็นอย่างดีครับผม และจากบทสนทนาของฮายองกับมังกรทมิฬทำให้ผมรู้ความจริงอีกอย่างหนึ่งคือมังกรทมิฬแห่งนรกอเวจีร่างจริงไม่ได้เป็นมังกรแต่อย่างใดครับทั้งมังกรจริงๆหรือคำเปรียบเปรยนะอ่ะผมเปลี่ยนรูปให้อีกทีแม่ผิดแล้วผิดอีกจริงผมเนี่ยตั้งแต่รูปอูริแอลแล้วเอาเป็นรูปเด็กเกรียนนี่ไปก่อนรูปจริงๆมาแล้วค่อยเปลี่ยนอีกทีแล้วกันมังกรทมิฬแห่งนรกอเวจีเด็กเกรียนที่คงอายุตัวเองไว้ที่สิบห้านะฮะมีพลังและความสามารถเหลือเฟือพูดง่ายๆว่าเก่งตั้งแต่เกิดนะครับแม้ว่าจะเป็นคนเพี้ยนๆปั่นๆและหน้าหม้อมากอันนี้ผมมั่นใจมาก <laughs> ความสัมพันธ์ของตัวมังกรทมิฬกับอวตารเองก็ไม่ได้ดีนะเพราะมัวแต่เหยาะแหยะพูดจายียวนไม่น่าเชื่อถือแหละเออยิ่งเป็นฮันซูยองด้วยแล้วอืมหล่อนคงด่ากลับแน่ๆอ้าวไอไอผู้สนับสนุนเวรมึงกวนตีนกูเลยได้ดีแม่จะด่าให้เช็ดเม็ดเลย <laughs> ฮันซูยองเองก็ sense ดีเกินไปจับได้ว่าไอ้มังกรทมิฬมันรู้ดีแล้วโม้แปลกๆอยู่ดีๆมันก็ทำตัวผิดปกตินี่อีมังกรทมิฬมึงไปเอาข้อมูลมาจากไหนตอบ <laughs> ตอบจังหวะนี้มังกรทมิฬแม่งเลิกลักแล้ว <laughs> แล้วข่าวคราวจากฝั่งพระเอกก็ถูกส่งไปถึงฮันซูยองผ่านทางมังกรทมิฬด้วยประการฉะนี้เองครับ พูดถึงความกวนส้นมือส้นเท้าแล้วจะไม่พูดถึงท่านผู้นี้ได้อย่างไรใช่ไหมครับกำแพงที่สี่ครับเจ้าของคำพูดทีเด็ดที่ตาตึงใจผมเป็นอย่างมาก
คิมดกจาเป็นไอ้โง่
<laughs> ไม่รู้นะว่าเสียงที่ออกมาเป็นทุ้มๆแบบผู้ชายหรือเสียงใสๆแบบผู้หญิงผมอนุมานว่าเป็นแบบเสียงแบบสิริไปก่อนแล้วกันเออคงจะไม่ว่าอะไรผมนะฮะ มาพูดถึงตานี่เพิ่มเติมกันหน่อยครับกำแพงที่สี่เล่มนี้ส่งเสียงออกมาได้แล้วครับทุกคนถือว่าเป็นก้าวสำคัญของน้องเลยครับนอกจากจะเป็น skill สุด exclusive สำหรับพระเอกคนเดียวแล้วยังสามารถนำกำแพงมาเป็นผู้ช่วยบรรยายแทนพระเอกคอยเล่าทุกอย่างให้เราฟังแล้วครับสำหรับผมเป็นการเปิดโลกทัศน์ใหม่ของการอ่านทีเดียวฮะอันนี้ไม่ได้ล้อเล่นนะอันนี้ผมผมชอบจริง <laughs> เป็นการเล่าเรื่องแบบบุคคลที่หนึ่งของดกจากับบุคคลที่สามของกำแพง <laughs> จังหวะนี้มีมาจานแดงต้องเข้าแล้ว <laughs> double การบรรยายครับผม <laughs> double การบรรยายแล้วกำแพงก็คุยกับกำแพงว่ะครับทุกคนมีความเห็นว่ายังไงบ้างครับฉากนี้ผมร้องอหออีกรอบแล้วครับใช่ครับอหอที่แปลว่าไอ้นั่นเลยครับ <laughs> นี่นี่มันนี่มันไอ้ครับเนี่ยใช่แล้วล่ะสตีเวนทุกอย่างทุกๆอย่างมันเกินควบคุมแล้ว มึงเอามันมาคุยกันแล้วมีตุ๊บตับใส่กันด้วยใช้ระบบโซตัสรุ่นพี่รุ่นน้องอีกต่างหากกูถามจริง <laughs> นี่มึงผมนี่เอามือนวดขมับตัวเองอีกรอบเอ้ยแบบนี้ก็ได้เลยวะคงได้แหละถึงขนาดกำแพงพูดได้แล้วให้มันพูดใส่กันก็คงไม่แปลกก็แหละเออให้พวกมันคุยกันตามภาษา คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็คงจะไม่พอกันต้องขอสักป้าบเลยครับ <laughs> ไปไปคุยกันให้จบๆไปกำแพงที่สี่มันคงจะบอกว่าเฮ้ยให้จางฮายองมันใช้ skill ของแกเถอะอย่าให้ต้องพูดซ้ำนะอย่าให้มันมากนะเข้าใจเออก็ไม่แปลกนะฮะไม่แปลกแล้วมั้งฮะเออไม่ไม่แปลกหรอกครับไม่แปลกใกล้แล้วครับโอ้ยมาเลยครับคุณนักเขียนตอนนี้ผมพร้อมแล้วจะใส่อะไรก็ใส่มาอีกเลยผมพร้อมมากเล่มหน้ามีประคำน้อยกระโดดออกมาจากกำแพงที่สี่ผมก็จะไม่แปลกใจแล้วครับ เรามาสรุปสถานการณ์โลกปีศาจที่ เจ็ดสิบสาม กันหน่อยนะครับภาพรวมเลยนะคำพยากรณ์แห่งราชาปีศาจตนที่ เจ็ดสิบสาม มาแล้วและยุคทั้งสี่ของโลกปีศาจนี้ก็เลยอยู่ไม่สุขกันเมเลดอนจับมือกับเบอร์คันแล้วทางกิโลบาสก็เดินทางมาหารือกับเซสวิตซูมภาพลงมาที่อุตสาหกรรมเซสวิตกันครับเกมนักปฏิวัติจบเล่มนี้ไปกันถึงไหนเอาฝั่งในยุคก่อนยังไม่เปิดความสามารถของผู้ปกครองเผด็จการออกมานะครับคนเป็นผู้นำต้องสั่งโน่นสั่งนี่ได้อยู่แล้วแต่จะมีแค่นั้นจริงๆเหรอหรือจะมีมากกว่านั้นมาควิดสองคนก็โดนจัดการแล้วเพชฌฆาตครับ position สุดอันตรายของฝั่งนี้มี buff อมตะตอนเปิดรัตติกาลด้ และด้วย buff นี้ก็ทำให้ใครไม่สามารถสังหารตัวเพชฌฆาตได้นะฮะยกเว้นนักสู้เพชฌฆาตสามารถ mark หัวคนและสับทิ้งได้หนึ่งคนต่อหนึ่งคืนแต่ก็โดนจัดการเหลือทิ้งแค่สามจากสิบคนเท่านั้นเองแหละครับมาดูฝั่งนักปฏิวัติกันบ้างนักปฏิวัติยังไม่โผล่หัวออกมานะครับแต่ดกจาชิงแต่งตั้งตัวเองไปแล้วความสามารถของ position นี้ก็ยังไม่บอกตัวดกจาเองก็ต้องฆ่านักปฏิวัติตัวจริงในสามสิบวันถึงจะได้รับตำแหน่งนี้และรับ scenario หลักด้วยนะฮะอันนี้สำคัญมากเลยครับ mark ครับผู้คุ้มกัน position ที่สามารถใส่เกราะคุ้มกันการประหารได้หนึ่งครั้งต่อวันโดยแลกกับพลังชีวิตสูงสุดได้ห้าครั้งหมดจากห้าครั้งนี้ก็น่าจะตายไปด้วยครับซึ่งตอนนี้ก็เหลือแค่สองครั้งเท่านั้นจางฮายอง position นักสู้สืบทอด skill นักสู้จากมังกรทมิฬเก่งกับเพชฌฆาตคือบวกพลังมหาศาลให้กับตัวเองตอนสู้กับเพชฌฆาตและเป็น position เดียวที่สามารถฆ่าเพชฌฆาตในรัตติกาลได้ครับสุดท้ายครับ position spy ของหัวหน้าฮันที่สามารถมองหา position ที่ซ่อนในตัวใครก็ได้สิบคนต่อวันตอนนี้ฝั่งนักปฏิวัติได้ตัวมาแล้วและเป้าหมายของหัวหน้าฮันก็ไม่ได้อยากเล่นเกมนี้สักเท่าไหร่เพราะเขาต้องการช่วยเหลือให้ราชาปีศาจตนที่เจ็ดสิบสามถือกำเนิดขึ้นเพื่อแลกกับตัวลูกสาวเขามากกว่าครับทั้งหมดนี้ก็คือภาพรวมของเกมปฏิวัติทั้งหมดเท่าที่ผมนึกออกนะครับหลังจากนี้จะมี position อะไรออกมาอีกไหมก็ต้องดูกันต่อไปครับซึ่งปกเล่มสิบที่เป็นเล่มถัดไปก็เปิดตัวดกจากกับพี่เบิ้มกันดั้มออกมาแล้วก็ขอคาดหวังหน่อยแล้วกันครับ จบเล่มไปพร้อมกับทิ้งอะไรหลาย ๆ อย่างไว้เหมือนเดิมนะครับจากข้อมูลที่ดกจาคุยกับฮกภูรีสำนักงานไม่ใช่ทั้งหมดของ Star Stream นะครับเป็นการเว้นช่องบอกไว้ไกล ๆ ว่ายังมีคนที่สามารถมีช่องได้แม้ไม่ขึ้นอยู่กับสำนักงานตรงนี้ก็จะเชื่อมไปยัง บี ยู ที่ถือกำเนิดออกมาหรือว่าจะมีช่องอื่น ๆ ที่ไม่ขึ้นอยู่กับสำนักงานออกมาอีกแล้วถ้าช่องเปิดก็คงจะมีกลุ่มดาวเข้ามาดูแล้วถ้าเข้ามาดูกันเยอะ ๆ จนพวกโทเกบีระดับสูงตรวจจับความผิดปกติได้ตรงนี้จะมีปัญหากับสำนักงานหรือเปล่าก็ต้องรอดูกันครับ สถานการณ์ในโลกเหมือนทุกคนจะยังรวมกลุ่มกันอยู่นะครับคอยช่วยๆกันจัดการ scenario หลัก ตอนพูดถึงความเก่งของจางฮายองผมเอะใจอยู่เรื่องหนึ่งกับชื่อของอวตารฝั่งอินเดียครับรันเวียคานผู้เก่งกาจการรบศึกใหญ่อันนี้ผมเดาล่วงหน้าไว้ก่อนนะว่ารันเวียคานเนี่ยต้องเป็นอวตารของอรชุนจากมหากาพย์มหาภารตะหรือถ้าสงครามที่ทุ่งคุรุเกษตรยังไม่ยิ่งใหญ่พอก็คงเป็นพระรามจากรามายณะนะฮะอันนั้นใหญ่อย่างเดียวไม่พอแถมแฟนตาซีกว่าด้วยนะฮะผมว่าไม่อรชุนก็พระรามแน่ๆเลยครับใจจริงผมก็แอบเชียร์เป็นอรชุนอยู่นะฮะนี่ชื่นชอบเป็นการส่วนตัว <laughs> น่าจะมีการเปลี่ยนสำนวนการแปลจริงๆด้วยแหละครับก่อนหน้านี้มีคำว่าต้นฉบับโผล่มารอบนี้มีคำว่าผู้หวนคืนถิ่นมาแทนคำว่าผู้หวนคืนด้วยเอาตรงๆผมชอบคำว่าผู้หวนคืนมากกว่านะแบบเดิมมันเท่กว่าเยอะเลยครับ ไอเลนแม็กฟิลบอกว่าผู้แสวงหาความจริงของจุดจบเริ่มเคลื่อนไหวแล้วนะนะจะมีของใหม่อีกอะ ราชาปีศาจแอดโมเดียสจะเคืองดกจาไหมที่ไปตัดช่องทางการรับชมของเขาผ่านทางหัวหน้าฮันนะฮะและลูกสาวของเขาที่เป็นอวตารของแอสโมเดียสจะออกมามีบทบาทด้วยหรือเปล่าหรือจะเป็นแค่เกริ่นทิ้งไว้เหมือนน้องสาวของผู้ย้อนกลับอีกอันนั้นคือพูดถึงไว้ทีเดียวแล้วก็หายไปอีกเลยหายาวเลยครับ ผู้ถอนตัวที่เหลือนอกโซจะมีผลกระทบอะไรอีกไหมยูซังอารับรู้ถึงการมีตัวตนของนิยายสามวิธีรอดเข้าซะแล้วครับแบบนี้โอลิมปัสเองก็รู้ไปโดยอัตโนมัติด้วยหรือเปล่า ยูจุงฮยอกจับมือกับ อู ที แอล ที่ทิ้งจองฮีวอนอวตารของตัวเองยอมจ่ายความเป็นไปได้มาอยู่ในตุ๊กตาเพื่อให้เรือของตัวเองไม่ล่มนะครับยอดนักอ่านของเราจะหาตัวนักปฏิวัติตัวจริงเจอไหมการกำชัยชนะในเกมนักปฏิวัติจะยากแค่ไหนและจะชิงตำแหน่งราชาปีศาจตนที่เจ็ดสิบสามมาได้อย่างไรภารกิจส่วนตัวของยูจุงฮยอกในโลกปีศาจจะเกี่ยวกับเกมนักปฏิวัติหรือเขตเซสวิตไหมเจอกันเล่มหน้าครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับกับหนังสือชีววิทยาและวิวัฒนาการไม่ใช่มุมมองนักอ่านพระเจ้าเล่มที่เก้านี้หยอกนิดหยอกหน่อยหวังว่าทุกท่านจะไม่ถือสาหาความมากนักไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าเดี๋ยวอ่านเล่มสิบจบแล้วมาคุยกันอีกรอบคำหยาบคายใดทำให้ระเคืองระคายใจก็กราบขออภัยไว้ณตรงนี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ติชมกันมาได้ครับขอบคุณครับ